นี่คือแผนผังของบ้านหลังหนึ่ง คุณดูออกไหมว่าบ้านหลังนี้มีความผิดปกติตรงไหน ถ้าหากมองเผินๆคงเหมือนบ้านธรรมดา แต่ว่าหากลองดูทุกซอกทุกมุมแล้ว จะสังเกตได้ถึงความแปลกประหลาดอยู่เป็นแน่ ถ้านำความผิดปกติเหล่านั้นมารวมกัน จะนำพาเราไปยังความจริงที่น่าหวาดกลัวแน่นอน ระวังตัวด้วยนะครับ ตอนนี้พวกเราเน่ะได้ก้าวเข้าไปในมุมมืดของมนุษย์ที่ไม่ควรไปยุ่งแล้ว ช่องว่างตรงนี้เน่ะเหมือนผนังสองบานถูกสร้างมาอย่างตั้งใจเลยนะ ห้องของเด็กไม่มีหน้าต่าง มีประตูสองบาน พร้อมห้องน้ำในตัวอีก พอเอาไปชั้นหนึ่งกับชั้นสองมาวางซ้อนกันแล้ว ก็เห็นความเป็นไปได้บางอย่าง เห็นเรื่องราวบางอย่างขึ้นมาหรือยังล่ะครับ เรื่องราวเหรอ หมายความว่าบ้านหลังนี้เนี่ย น่าจะประมาณนั้นนะครับ เพอเจอร์นะ ก็แค่จินตนาการไปเรื่อยเอง ลองดูดีๆอีกครั้งสิครับ
มีอะไรที่แปลกใช่ไหมล่ะครับ
ในที่สุดก็ได้ก้าวเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้ว นี่มันของจริงนี่หวะ